ในท้ายที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จ
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 8 พฤศจิกายน พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทุกคนประสบความสำเร็จ ปฐมกาลบทที่ 39 ข้อ 2 พระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ ท่านจึงประสบความสำเร็จ
คุณอาจเป็นคนที่ดูไม่มีความสามารถ ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ และไม่มีเงินทองมากมาย แต่เมื่อพระเจ้าทรงอยู่กับคุณ ในท้ายที่สุดคุณจะได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าพระเจ้าจะทรงช่วยคุณให้ประสบความสำเร็จ ลองดูชีวิตของโยเซฟ แม้เขาไม่มีอะไรเลยตอนโพทิฟาซื้อมาจากตลาดค้าทาส แต่ในช่วงเวลานั้นพระคัมภีร์ก็ยังเขียนไว้ว่า พระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ ท่านจึงประสบความสำเร็จ โยเซฟที่เป็นทาสคือคนที่ประสบความสำเร็จในท้ายที่สุด เขาเป็นคนไม่มีอะไรเลยแม้แต่เสื้อผ้าติดตัว เงินก็ไม่มี ญาติก็ขายมาเป็นทาส แถมมิตรสหายที่คอยปลอบโยนก็ไม่มีสักคน เขามีเพียงแต่การทรงสถิตของพระเจ้าเท่านั้น และเพราะพระเจ้านี่แหละ โยเซฟจึงสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกสถานการณ์และทุกสถานที่ โยเซฟกลายเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดในอียิปต์ เว้นแต่อยู่ต่ำกว่าฟาโรห์เท่านั้น เขาได้รับการแต่งตั้งให้ปกครองบ้านเมืองทั่วแผ่นดิน เขามีอำนาจเหนือคนทุกคนและมีความมั่งคั่ง ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 41 ข้อ 40 ถึง 44 ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพราะพระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟ มีนักศึกษามหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 3 ในคริสตจักร มีประสบการณ์ในเรื่องการประสบความสำเร็จในการเรียน การสอบ เขายอมรับว่าเขาเป็นนักศึกษาธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก แต่เพราะเขาเชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขา เขาจึงประสบความสำเร็จได้ เขาได้เกรด A ทุกตัวเมื่อเขาเข้าสอบการทดสอบระดับสูงของมหาวิทยาลัย อีกคนหนึ่งเป็นหญิงสาวที่เพิ่งจบปริญญาตรีใหม่ๆ เธอเชื่อสุดใจในการทรงสถิตของพระเจ้า และเธอมั่นใจว่าเธอจะต้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แม้ว่าเธอยังไม่เคยมีประสบการณ์การทำงาน และต้องแย่งชิงตำแหน่งงาน แต่ไม่นานนัก เธอก็ได้งานที่เธอต้องการและได้เงินเดือนที่มากเกินความคาดหมายอีกด้วย ยิ่งกว่านั้นในเวลาต่อมา ในขณะที่ทางบริษัทแม่ที่เธอทำงานอยู่ ได้ออกคำสั่งให้ระงับการขึ้นเงินเดือนของพนักงาน แต่เธอกลับได้รับการขึ้นเงินเดือนพร้อมกับทุนการศึกษาต่อปริญญาโท พี่น้องที่รัก ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นใครหรือมีอะไรในโลกใบนี้ แต่ขอให้คุณมั่นใจว่าเมื่อพระเจ้าทรงอยู่กับคุณและอยู่ฝ่ายคุณแล้ว ในท้ายที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จและมีทุกอย่าง เพราะว่าพระบิดาของเรามีน้ำพระทัยที่จะยกชูเราให้ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า และมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในทุกๆสิ่ง คุณจะได้เพลิดเพลินกับความโปรดปราน ความดีงาม และพระคุณจากพระเจ้าอย่างแน่นอน
ในท้ายที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จและมีทุกอย่าง เพราะว่าพระบิดาของเรามีน้ำพระทัยที่จะยกชูเราให้ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า และมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในทุกๆสิ่ง
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ลูกขอพึ่งพาและวางแผนการของลูกไว้กับพระองค์ ขอทรงนำลูกและช่วยลูกให้ประสบความสำเร็จในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน